ใครดูอยู่รีบตัดสินใจรถสวยๆแบบนี้ผมว่าไม่เกินเดือนหน้าขายแล้ว สวัสดีครับ 9 ครับ 9 จาก BIGAPPLE CAR วันนี้ผมพามาดู Mazda 2 สีแดง Mazda 2 สีแดงปี 2016 เครื่องดีเซล 1,500 ซีซีดีเซลนะครับ ความพิเศษของตัวนี้คือที่ผมชอบตาเขาเนี่ย ตามัน ผมความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมว่ามันดุมันเหมือนปีศาจ กระจังหน้าเขาจะให้ โครเมียมมา แล้วก็ใส่ลาย Kevlar มา ช่องดักลมตรงนี้นะ ด้านล่างลงไปจะเป็นสเกิร์ต แล้วก็มีสปอตไลท์ นะ แล้วให้ยางมา ยางดันลอปขอบ 16 นะครับ ได้แม็กจากโรงงานมา ห้าก้านคู่ กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยว ด้านข้างนี้นะครับ การออกแบบดีไซน์เขาเส้นสายเขา ลู่ลงออกไป ไล่ออกไปทางนี้ เส้นเนี่ยคมคม คมดิกเลย ไล่มานะครับ กุญแจ smart key กดปุ่มปลดล็อก เปิดล็อกตรงนี้ได้เลยครับ สเกิร์ตด้านบนสีดำมีครีบปลาฉลามด้วย ครีบปลาฉลามไอเสาอากาศนะ ไล่มา น้ำมัน ดีเซล Mazda 2 ดีเซล ไฟท้ายดูเดดูสไตล์เขาอะมันเหมือนมีดวงตาขาวกับตาดำอยู่ตรงเนี้ย ตาดำกันแล้วก็ตาขาวเนาะมันเหมือนคนมองอยู่ ลมดำครับ Sensor ให้มา2จุดครับ เกิด นี่ครับ ฝาท้ายตัวเนี้ย มันถอดออกได้นะ ไอตัวบังสายตาตัวเนี้ยครับ มันถอดออกได้ ถ้าไม่ถอดก็คล้องมันไว้ คล้องมันไว้กับตัวนี้ นะ ไล่ไปตรงนี้ ก็จะมีไล่ฝ้า ปลั๊กไล่ฝ้าเนี่ย ไอ้ไล่ฝ้าเนี่ยนะ ยางอะไหล่ ยางอะไหล่มา ผมชอบนะผมชอบรถที่มียางอะไหล่ผมยังเชื่อมั่นในยางอะไหล่อยู่ ไอ้เบาะตรงเนี้ยพับได้60 40 60 40คือก็แบ่งครึ่งร้อยนะ60เหลือนี่อีก40มันติดฝา ลงเอาลงไปสุดได้เลยครับ ดึงมา ไล่ไป body เลยดีกว่า ดูเนี่ยโครงสร้างพวกนี้ครับฝาเดิม รางน้ำเดิม ยางกันกระแทก นั่งให้ดู เนี่ย ผมถือว่าเป็นรถเล็กที่กว้างนะ เหลือ ประมาณ1ฝ่ามือ องศาที่นั่ง โอเค น่าจะมีที่เท้าแขนตรงนี้นะมันพับลงมาไม่ได้ รถเล็กเป็นอย่างนี้ครับ ประตู เห็นประตูปะประตูเนี่ยเขาจะเล่น Kevlar มา เล่นลาย Kevlar มาเนี่ย ลูกเล่นเขาจะมีดีไซน์นิดๆหน่อยๆแบบอย่างเงี้ยครับ เรามาดูโครงสร้างกันมาเริ่มจากเสา A เสา A ประตูหน้าขวานะครับ เดิมๆกลมๆมือจับหุ่นยนต์ ดูดิ รอยอาร์คพวกเนี้ย เดิมสนิทนะเสา B มาเสา C ครับ ดึงออกไปเลย นี่ครับ เสา B มาเสา C ก็จะมีมือจับหุ่นยนต์เหมือนกัน รถสวยๆเดิมๆ 1.5 ดีเซล นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ระบบความปลอดภัยให้ Airbag ABS มาดิสเบรก4ล้อ นะมาต่อครับเสา A ฝั่งซ้ายเสา A มาเสา B นะครับ ไล่ให้ดู ช้าๆไปพร้อมๆกันครับ เสา A มาเสา B ดูรอยอาร์คพวกเนี้ย ไล่ไปไล่ไป คมกลมดิก เนี่ยรอยพวกเนี้ย รอยเชื่อมพวกเนี้ย มือจับหุ่นยนต์ มาเสา B มาต่อเสา B ต่อเสา C ครับ ทันนะช้าหน่อยนะครับผมอยากให้เห็นโครงสร้างรถที่มันเป็นของเดิมจริงๆ ของเดิมๆมาจากโรงงานเป็นยังไงนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ภายในตัวรถเนี่ยนะ ดีไซน์เขามาแบบ สีดำตัดโครเมียมเดินด้ายสีแดงเล่นลูกเล่นด้วยลาย Kevlar เริ่มจากจอมาก่อน จอเป็นจอ DVD นะ เป็นจอ DVD มีกล้องถอยถ้าคุณจะไปใส่ Navigator คุณต้องไปอัปโหลดในศูนย์ Mazda นะครับ แต่เขามีปุ่มรองรับให้แล้ว ไล่ลงมาจะเป็นแอร์ไอพ่นแอร์เขาจะดีไซน์เป็นไอพ่นเครื่องบินนะ ไล่ลงมาจากแอร์ก็จะเป็น มือบิด เนี่ยแอร์เป็นลูกบิดใช้งานง่าย มีปรับเป็น auto ช่องเลยลงมาเป็นช่องใส่ CD นะครับมี USB ช่องเสียบ USB 2 ช่อง AUX 1 ช่อง HDMI 1 ช่องนะครับ เลยคันเกียร์มาคันเกียร์คันเกียร์นี่นะครับ เกียร์ ตบมาดึงเข้าหาตัว ยกขึ้นยกลงเล่นเป็นเล่นเกียร์ manual ได้นะครับเลยมาจากคันเกียร์ก็จะเป็นปุ่ม home เป็น control เครื่องเสียง control ตรงนี้ก็ได้หรือ control ที่พวงมาลัยก็ได้นะครับปุ่ม home ปุ่ม เนี่ยบิดได้ควบคุมเสียงตรงนี้ เบาะสีดำเดินด้ายสีแดง คาดนี่มาเลยคาดมาเป็นเส้นเลย เนี่ยเขาเอาหนัง เล่นลูกเล่นเนี่ยช่วงหนึ่งเป็นหนังช่วงหนึ่งเป็นผ้าผมว่าเขาดีไซน์มาดี ดีไซน์มาดี Airbag ABS ไฟข้างบน ไฟหัวเก๋งเนาะผมเรียกไฟหัวเก๋ง ปิดเปิดได้ เปิดถ้าเปิดประตูไฟก็จะติดได้นะครับ ด้านหน้าคนขับเนี่ย มันจะมีมิติหนึ่งคือคุณสามารถมองความเร็วตรงเนี้ย ในม่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะครับ มันจะบอกความเร็วอัตราเร่งความเร็ว อยู่ตรงนั้น ส่วน มาตรวัดตัวเดิม เนี่ยดีไซน์มาตรวัดเขาจะมีเล่นโครเมียมอ่ะ ช่องซ้ายก็จะเป็นบอกคันเกียร์ บอก trip A trip B ตรงกลางเป็นรอบเครื่องนะครับ ด้านขวาเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันบอกน้ำมันว่าตอนนี้ใช้ได้กี่กิโลอะไร นะครับ มือด้านขวา เลยมาที่พวงมาลัยก้านปัด ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวา ก้านปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้าย พวงมาลัยเช่นกันจะเล่นลาย Kevlar มา แล้วก็มีโลโก้มาด้าสีโครเมียมตรงนี้สวยสวยจริง ที่ผมบอกเสมอๆเลยนะผมขึ้นมา Mazda ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆไอ้ Mazda 2 เนี่ยผมหาตัว พับกระจกไม่เจอ เนี่ยผมก็หมุนจอยติ๊กอยู่อย่างเงี้ยหมุนอยู่อย่างเงี้ยครับซึ่ง ด้วยความเป็นของผมเองนะผมฉลาดน้อยเองครับเนี่ยมันต้องหมุนลงมาข้างล่างเนี้ยเพื่อให้กระจกมันพับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปนะครับ ด้านขวาที่พนักมือคนขับนี่นะครับที่เท้าแขนคนขับ มีปุ่มล็อกปลดล็อก ล็อกกระจก แล้วก็คุมกระจก ซ้ายขวานะครับหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลัง ให้ออโต้มาหนึ่งบานคือบานคนขับ ฝั่งคนขับ ผมขาดอะไรไปเนาะอ๋อ push start ให้ push start มา อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ให้อะไรมาบ้างในนี้ อะไรวะ สำเนาทะเบียนรถนะครับ ปี 2016 เครื่องยนต์ดีเซล 1,499 1,500 นะครับน้ำหนัก 1,150 กิโลกรัมนะครับ105 แรงม้า เนี่ยถ้าเอาไปใส่ เรียกอะไรคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็มี remap หน่อยหนึ่งนะ พุ่งครับพุ่งเลยผมบอกเลยอัตราเร่งดีมากปกติก็ดีอยู่แล้วนะครับ ขับดีเป็นรถเล็ก ที่ขับดีครับ นี่อะไรคู่มือ นะครับ มาด้า ให้มา ครบ อยู่ครบ มียัน เบอร์โทรเซลเลยครับ เบอร์โทรเซลผมขออนุญาตดึงออกนะเดี๋ยวคุณไม่โทรหาผม เดี๋ยวเราไป ดูของหัวใจของรถยนต์กันครับคือเครื่องยนต์ ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องเขาเป็นยังไงบ้างช่วงต่อเครื่องต่อเกียร์เป็นยังไงบ้าง ไปครับไปดูพร้อมๆกัน Mazda 2 Diesel สีแดง ปี 2016 นะครับ เครื่องเต็มๆแน่นๆ ดูห้องเครื่องเขา เมื่อวานมีลูกค้าถามผมว่า พี่ทำไมแบตมันลูกใหญ่ยังอะ ถามผมงี้ผมก็บอกว่าอ๋อมันเป็นดีเซลครับตอนสตาร์ทมันต้องใช้กำลังไฟค่อนข้างเยอะ มัน ไป มอเตอร์สตาร์ทเวลาไปหมุนเกียร์มันใช้กำลังไฟเยอะครับ นิดหนึ่งเลยแบตก็เลยต้องลูกใหญ่หน่อย นะครับดูห้องเครื่องครับเต็มๆแน่นๆ ไม่มีรอยน้ำมันซึมไม่มีรอยน้ำมันรั่วเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด เดิมสนิท เนี่ย ช่วงหัวน็อตเนี่ยไล่มา ไล่ จากขวาไปซ้ายเดี๋ยวผมดึงเนี่ยผมทำให้ดูนะ ผมช่วยตากล้องหน่อยนะครับ เนี่ย รอยพวกเนี้ย มอก.
สีฝากระโปรงนะครับ มันจะ ด้านกว่าสีจริงนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ เขาไม่ได้พ่นแลกเกอร์ไว้นะครับ ถ้าไปเจอไอ้เงาเงานี่ มันก็จะแปลกๆหน่อย มันจะด้านกว่าเห็นไหมสีมันจะด้านกว่าครับ เนี่ย ดูไอ้พวกเนี้ย พวกแต้ม พวก mark พวกเนี้ย อยู่ดี Airbag ABS ABS เข้าไปอยู่ข้างในกล่อง ABS อยู่ข้างใน นะครับ Mazda 2 Diesel ปี 2016 สีแดงตัวท็อปสุดเลย สวยๆ ดูดีไซน์เขา ดูเข้าไปในคลิปแล้ว ดูดีไซน์ดูลูกเล่นเขา ออปชั่นเต็มๆแบบนี้ รถสวยๆ แบบนี้ผมว่าไม่เกินเดือนหน้า ขายแล้ว ใครดูอยู่รีบตัดสินใจครับ ราคาอยู่ที่ 398,000 398,000 บาท ถูกนะ คุ้ม คนไหนที่ดูคลิปอยู่ชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งช่องทาง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วย ผมจะได้มีงานทำแล้วก็จะได้มีงานทำ ชอบคันไหน ทักเข้ามาในเพจเรา ทักมา มีคนตอบ 24 ชั่วโมง ไม่เชื่อลองดู คิดถึงรถ คิดถึงเราครับ BIGAPPLE CAR สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE CAR ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE CAR หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู 5 เลยค่ะ